ดมา
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็รู้สึกดีใจขนาดนะเจ้ารู้สึกตื่นเต้น
อ่ะฟังน้องอะไรพูดกันเถอะ
เพราะว่า มัน ตั้งแต่อยู่หาดบายมาบ่เคยมีโมเมนต์จะอีในชีวิตเลย ก็รู้สึกดีใจนะเจ้าที่เป็น
เดี๋ยวซูมหน้าน้อง
มิสแกรนด์สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านคืออำเภอคือจังหวัดเฮานะเจ้าดังไปทั่วโลก ทุกคนหูจักหมดเลยมาลัยอาคารมาจากจังหวัดเชียงรายบ้านหาดบายหมู่บ้านน้อยๆนะเจ้า ทุกคนหูหมดเลยว่ามาลัยเป็นคนไตลื้อชาติพันธุ์ไทลื้อมาลัยอูลื้อได้ ทุกคนเวลามาลัยไปไหนอะเจ้าเขาอีถามมาลัยว่าแบบเป็นคนชาติพันธุ์หรอมาลัยก็บอกแม่เจ้าเขาก็อีแบบใครฟังอีไหนคนก็อีอู้ลือคือเขาฟังหมดเลย บางทีมันก็อีฟ้อนของเขา ถอดด้วยนะเขาก็แบบโอ้ เนี่ย
<laughs>
ก็รู้สึกภูมิใจนะเจ้ารู้สึกโชคดีที่เกิดมาเป็นคนหาดบายใส่ทอง เป็นลูกหลานของทุกๆคน ที่เป็นชาติพันธุ์ไทลื้อนะเจ้า แล้วก็มาลัยก็ภูมิใจพอๆกับการตีได้เป็นลูกหลาน แล้วก็ได้เป็นมิสแกรนด์เชียงรายแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพราะว่าเวทีนี้มันก็เหมือน คือชีวิตใหม่กับมาลัยเหมือนกัน เขาให้โอกาสมาลัยเนาะเขาก็ให้พื้นที่ที่มาลัยแสดงความสามารถศักยภาพของเด็กน้อยๆคนนี้ให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่ามันบ่เคยมีที่ไหนเลยที่แบบ เปิดเผยขนาดนั้น แต่เวทีมิสแกรนด์นะเจ้าเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนเลย ก็ มาลัยก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะเจ้าที่ จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันคงจะเป็นภาพที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตมาลัยเลย แล้วก็เป็นภาพที่มาลัยแบบเราสู่ให้ลูกหลานฟังในอนาคต
อ่า
คงจะเป็นตำนานบทใหม่เนาะ
<laughs> ตำนานบทใหม่
เจ้าก็ขอขอบคุณทุกคนนะเจ้ามาลัยก็ประทับใจทุกคนเลย แล้วก็เพราะว่างานออกมาก็คือ สภาพ มันไม่ได้อำนวยเนาะฝนตกอยากแต่ก็ทุกคนก็สู้ชีวิตมาก มาลัยก็สู้ชีวิตโดย
<laughs>
ทุกคนสู้เต็มที่ทุ่มเทมาก แล้วก็ มาลัย ซาบซึ้งจริงๆเรารู้สึก ขอขอบคุณทุกๆคนจากใจเลยเจ้าที่ขอบคุณทุกคนจะได้มันก็มีวันหมด เพราะว่ามัน หลายเหลือเกิน หลายจนแบบ มันก็มีใครที่แบบ เกินกว่านั้นแล้ว มาลัยกาอูเลยว่ามาลัยเป็นคนไตลื้อลูกหลานคนไตลื้อหาดบ้านหาดทรายทอง ขอขอบคุณทุกคนเจ้าขอบคุณเจ้า
ก่อนตีน้องมาลัยกะจะวางไมค์นะเจ้าอยากให้น้องเปิ่นแนะนำตัวตอนประกวดอีกสักครั้งพอจุดนั้นเรารู้สึกว่าประทับใจเหลือเกินนะเจ้าเนาะว่าให้น้องได้แสดง
ทุกคนแคปแคปแคป เออ เดี๋ยวกันนะคะตั้งกล้องค่ะตั้งกล้อง
ให้ทุกๆคนได้เห็นได้ชื่นชมอีกสักครั้งดีกว่าเจ้า
อย่าตั้งกล้องตั้งกล้องเลย
พูดใหม่เลย
อ่า
พูดเลยพูดเลย
อ่า
ภาษาอังกฤษแล้วก็สัญญา
ขอเสียงปรบมือน้องอีกสักครั้งเจ้า
โอ้โห พิธีกรขนลุกมากตอนนี้
เลิศ
เจ้าพิธีกรคนลุกมากนะเจ้า
ครับผมขอบคุณน้องมาริกามากเลยนะครับ
เลิศขนคิงลุกขนคิงลุก
เป็นตัวแทนเยาวชนของ